ตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบสามดูแลภรรยาของท่านด้วย ใช่ใช่ใช่พี่รองพูดถูกหลินจือเหยียนรีบเปลี่ยนหัวข้อสนทนาพี่เขยรองได้สอบซิ่วไฉก่อนตั้งหลายเดือนเย็นนี้เราควรฉลองกันหน่อยหรือไม่ การฉลองไม่ต้องทำหลังจากสอบติดแล้วหรือหลินเว่ยเว่ยชอบขัดพี่สาวและน้องชายจนได้ฉายาว่าจอมดับฝัน หลินจือเหยียนหันไปมองพี่เขยรองด้วยแววตาขอร้องอ้อนวอนช่วยดูแลภรรยาของท่านด้วยทั้งสองบ้านมีแค่ท่านเท่านั้นที่จัดการนางได้ พี่รองของเจ้าพูดถูกในที่สุดเจียงโม่หานก็เอ่ยปากพูดตามที่อีกฝ่ายต้องการแต่มันกลับทำให้คนฟังต้องผิดหวังแทนสามีภรรยาคู่นี้มีใจเดียวกันภรรยาร้องสามีรับตัวเขาจะทำอะไรได้ หลินเว่ยเว่ยฉีกยิ้มให้บัณฑิตน้อยอย่างอารมณ์ดีก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเห็นอกเห็นใจไปเถิดไปดูว่าในตลาดมีอะไรขายบ้างคืนนี้จะทำของอร่อยให้พวกเจ้ากินจะได้ผ่อนคลายกันหน่อย ก่อนสอบด้านความรู้อะไรเหล่านั้นก็มีพร้อมกันแล้วแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการปรับสภาพจิตใจของผู้เข้าสอบจะได้แสดงความรู้ที่มีตอนอยู่ในห้องสอบอย่างเต็มที่หลินเว่ยเว่ยไม่สนับสนุนให้เคร่งเครียดในช่วงเวลาจวนตัวเช่นนี้ หลินจือเหยียนร้องดีใจเบาๆเหมือนเป็นวัยกำลังเจริญเติบโตของเขา ดังนั้นจึงหิวง่ายมื้อเที่ยงรับประทานอาหารที่หยวนเคอไหลกันอย่างอิ่มหนำสำราญแต่หลังจากเดินเล่นได้แค่สองช่วงถนนเขาก็เริ่มอยากกินอะไรขึ้นมาอีกแล้ว เมิ่งจิงหงและหลิวจงเทียนหันมามองหน้ากันแล้วรีบเดินตามไปด้วยความดีใจพวกเขาตัดสินใจแล้วไม่ว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรพวกเขาก็จะหน้าด้านตามติดไปกินอาหารมื้อนี้ให้ได้กินอิ่มแล้วจึงจะมีแรงสอบ อย่างยี่หรานดึงตัวลูกพี่ลูกน้องเอาไว้อีกฝ่ายจะไปซื้อของเข้าบ้านแล้วเราตามไปด้วยจะดีหรือเด็กหนุ่มคนนี้ท่าทางอายุไม่มากไปกว่าหลินจือเหยียนสักเท่าไหร่เขาก็แค่อยากมาลองสนามสอบสักครั้งคนในบ้านไม่ได้คาดหวังในตัวเขาอยู่แล้ว หลิวจงเทียนส่งสายตาให้เขาเจ้าอย่ายุ่งแค่เดินตามมาก็พอตามพี่ชายมาแล้ว เจ้าจะได้กินเนื้อ ในตลาดมีพ่อค้าแม่ขายไม่มากมีพ่อค้าขายผักสองสามเจ้าส่วนผักที่ขายก็มีแค่ผักในฤดูหนาวผักกาดขาวหัวไชเท้าหรือมันฝรั่งอะไรทำนองนั้นทว่าพวกมันถูกเก็บไว้ทั้งฤดูหนาวจึงดูไม่ค่อยสด ที่แผงขายเนื้อหลินเว่ยเว่ยซื้อซี่โครงมาครึ่งแผงเนื้อหมูสามชั้นห้าช่างและกระดูกหมูที่เลาะเนื้อออกแล้วหนึ่งชิ้นใหญ่เมื่อเดินต่อไปข้างในนางยังโชคดีเจอแผงไข่ไก่ในฤดูหนาวแม่ไก่มักจะไม่ออกไข่แต่ราคาไข่ไก่ก็ไม่ถูกเลยพวกนางไม่ได้ขาดแคลนเงินในส่วนนี้สักหน่อยทว่าเมิ่งจิงหงก็เข้ามาแย่งจ่ายเงิน หลินจือเหยียนมองผักในตลาดด้วยความรังเกียจเล็กน้อยเขารีบยกนิ้วโป้งให้พี่รองพี่รองยังเป็นท่านที่มองการไกลจึงนำผักที่บ้านมาด้วยสองตะกร้าแล้วก็เนื้อตากแห้งล่าฉางกุนเชียงเนื้อกระต่ายรมควันไม่อย่างนั้นเราคงไม่มีอะไรให้กิน หลินเว่ยเว่ยพูดพร้อมรอยยิ้มอีกประเดี๋ยวข้าจะไปซื้อถั่วเหลืองกับถั่วเขียวแล้วเอาไปเพาะจะได้มีถั่วงอกไว้กินกันวางใจได้ก่อนสอบสองสามวันนี้ข้าจะเตรียมอาหารให้พวกเจ้าอย่างดีแน่นอน หลินจือเหยียนรีบพูดประจบมีพี่รองอยู่ด้วยข้าย่อมวางใจได้อยู่แล้วทั้งยังมั่นใจเกินร้อย อย่างยี่หรานดึงตัวหลิวจงเทียนก่อนจะกระซิบเบาๆว่าท่านพี่พวกเขาจะกลับไปทำอาหารเย็นกันที่บ้านพวกเราตามไปแบบนี้เหมาะสมแล้วหรือ หลิวจงเทียนเดินรอบตลาดหนึ่งรอบเขาซื้อไก่ติดมือมาด้วยหนึ่งตัวหลังได้ยินแบบนั้นเขาก็พูดว่าไม่ได้ยินที่หลินกูเหนียงพูดหรือนางจะทำอาหารดีๆหนึ่งโต๊ะเพื่อฉลองที่พวกเรามีโอกาสสอบเยเวียนซื่อเพิ่มอีกหนึ่งสนาม แต่ว่าพวกเขายังไม่ได้เอ่ยปากชวนเราบ้านของหยางยี่หรานมีฐานะร่ำรวยในสำนักศึกษาก็ไม่ได้คบหากับหลินจือเหยียนมากเป็นพิเศษต่อมาหลินจือเหยียนลาหยุดกลับบ้านในช่วงเก็บเกี่ยวของฤดูใบไม้ร่วงและไม่ได้กลับมาที่สำนักศึกษาอีกเลยพวกเขาแค่เคยพยักหน้าให้กันเท่านั้นแล้วไม่มีคำเชิญจากอีกฝ่ายแบบนี้จะให้ไปกินข้าวบ้านคนอื่นเขาทำไม่ลงจริงๆ